สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ริมเลนะจ๊ะวันนี้อยู่ที่ Sea Garden นะจ๊ะ
อ่างศิลา
Welcome drink ค่ะ ผ่านมาอ่างศิลาค่ะ เราก็ต้องมาจัดเมนูซีฟู้ดกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้แดดคือแบบเปรี้ยงปร้างแห้งก็เลยบ่ได้ไปนั่งอยู่ริมทะเลเพราะว่ามันร้อน
กลัวทรงพะเยา
<laughs> อยากส่งพะเยาเดี๋ยวเรารออาหารเราก่อนนะจ๊ะ มาแล้ว อันนี้เป็นกรรเชียงปูนึ่งจ้า หอมห่วยๆเลย แล้วก็ผัดบรอกโคลีนะจ๊ะหอยแครงหอยแครงลวกจ้าข้าวสวย ที่ทำมาแบบ รูปหัวใจ ที่
แกงป่า
อันนี้อะไรจ๊ะ
แกงป่า
แกงป่าปลาแกงปลาปลา
แกงป่ามะนาว
เอ้าตอนนี้ไม่กินก้อนข่อยไปไหนช้ำบ่
มันเลิศ
อืม
บอกเลย คิดถึงบีบี้ยังเลย
อืมฝากคำนี้ไปให้พี่บี เอาฝากให้ไอ้ปอนน้ำเนี่ย
อืม
ฝากอีกคำให้พี่ปอนหน่อย
เอามาแกงดีกว่า
เออ เออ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 อืม อืม ฉันน้ำลายแตกแล้วได้ อืม <laughs> กิน <laughs> เริ่มเลย กรรเชียงปูจ้า ที่เลือกเป็นกรรเชียงปูก็คือขี้คร้านแกะ กับปูปูหนึ่งมันสิได้แกะ อืม ขออนุญาตให้ความสุขกับตัวเอง ความสุขของเราก็คือการกิน ขออนุญาตย้อนหลังวันเกิดเพราะว่ามื้อวันเกิดอะนอนมาราธอนโพด อืม มันสดมันฉ่ำดี เลิศอ่ะ ร้านนี้เคยมาแล้วเทื่อนึง ตอนนั้นมากับไอเจมบอลกับไอวี่
สองเทื่อแล้วเทื่อแรกเขามาอะไร
อ๋อ เออเทื่อที่สองมาไอเจมบอลพร้อม
อืม
เทื่อที่สามมาสองคน อืม ร้าน The Sea Garden อยู่ที่อ่างศิลาค่ะ ชื่นชอบวิวแล้วก็บรรยากาศร้าน อืม ค่ะขนาด ทุกคน ก็เช็ค อืม
เพิ่มแบบอลังการ
อืม ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันจะได้แบบอรรถรสในการกิน <laughs> เดี๋ยวเรารอ signature ว้าว มาแล้ว ตัวบักใหญ่อ่ะ
ตัวบุกเอฟเลย
มันคือกุ้งแม่น้ำแบบ มันกุ้งแบบช่ำๆเบิ่ง ขนาด กุ้งกับขนาดฝ่ามือ ดูสิทุกคน ความฝันฉันเป็นจริงแล้ว <laughs> ความฝันที่สิได้กิน มาบัดนี้
กุ้งอเจ้า
มาทุกคน ขออนุญาตให้ความสุขกับเจ้าของมื้อหนึ่งอุ๊ยมันเป็นความใฝ่ฝันแบบมาเนิ่นนานเบิ่งมันกุ้งเธอ
อื้อหือ
<laughs>
เสียงโทรศัพท์
อย่าเปิด บอก นี่เอามาราดข้าวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะใส่ลงไปแล้วก็ เธอเอ้ย คำนี้ให้ FC ทุกคนค่ะ
อื้อหือฉ่ำเวอร์
หอม หอมแบบ
มึงมันกุ้ง
ราดข้าวเลยจ้ะ แล้วก็
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มราดไปเลย
แล้วก็
คำโอโอ
ตำเย อือหือ
อืม เอาเนื้อกุ้งมาเนี่ย
อร่อยเวอร์เนื้อเด้งๆเลย
อืม
เนื้อเด้งๆฉ่ำๆแบบอื้อหือ
อือหือ
เด้งดึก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 
โอ้ย
โอ้
ต้องขนาดนั้นเลย
ไปว่าใส่มือซะ
อ้าว นี่
ดู signature ดู texture กันหน่อย signature มา
เนื้อกุ้ง อันนี้คือไซส์4ตัวโล จ้ำ จ้ำน้ำจิ้มน้ำจ้ำ อืม มันคือความสุขของคนชอบกินกุ้ง ขออนุญาตกินคำโอโอ
ชึบ
อืม
ชึบ อื้อหื
อืม
อ
อืม
เอาละขอยาก